สไนตรงนี้
ขนาดเดียวก็
เฮ้ย
hack แล้วเนี่ยไอ้ท็อป
ไม่โดนว่ะ
hack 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 ไอ้เหี้ย hack
hack hack hack ยิงลงมายิงลงมาข้างบนอ่ะเฮ้ย ยิงลงมาทางไอ้ท็อปหน่อย
มุมปิด อ่ะ
hack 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 พี่
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ทางขวาหนักมากตอนเนี้ย
hack
ที่กดอยู่ไอ้ต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
hack ดาว
อย่างแม่นอะ เชี่ยเอ้ยปืนกูแท้ๆทำไมกูยิงไม่ได้แบบนี้วะ โอ้โหโอ้โหดูดิความไวเมาส์อะต้องเปลี่ยนกระสุนอย่างไวเลยข้างล่างมี3ตัว โอ้โหโอ้โห โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel JamEmYz คลิปนี้ลุงจะพาทุกคนไปดูหมาศึกคนชนเทพนะฮะช่วงนี้ลุงรู้สึกได้เลยว่าทุกๆคนต้องเจอเหมือนลุงแน่นอนเล่นเกือบทุกๆตาเจอแต่ hack นะครับแต่ว่าคลิปนี้ดีอย่างหนึ่งคือทีมลุงสามารถฆ่า hack ได้แต่ก็ถึงจะฆ่า hack ได้ก็จริงนะครับแต่บอกตรงๆเลยว่าเกมนี้คือหนักหน่วงมากแทบจะไม่ได้ฆ่าใครเลยเพราะว่าต้องคอยแอบหลบซ่อนอย่างเดียวเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย
มี
ไหนวะ
มันดักหน้าขบวนจะขึ้นไอ้สัตว์ไอ้แม่มาดิ เฮ้ยขาหักไอ้เหี้ย
เอา หลังมีอีกตัว ก่อแตกไอตัวลงใหม่ก่อแตกขึ้นรถไฟสายก่อแตกแล้ว
ไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่ติดล้อรถไฟแล้วเหรอ
ไม่นี่ไงนอนอยู่นะโดนอีกนัดนึง
รถไฟพี่
อ๋อมันนอนอยู่ ได้ปะ
พี่ขอโทษ
มึงจะนอนทำไมวะ
ไม่โทษทีครับโทษทีพี่ขาหัก
มึงจะนอนทำไมวะฮะ
เข้ามาทำไมตรงนี้สัตว์
สุดละ
โอ้ติด
มาโหลด
นั่นไงว่าแล้วมันมีคน
ชั้นหนึ่งเนี่ย มันเพิ่งมีพี่ตอนผมอยู่ไม่มี
ซื้อทิ้งตังค์ไว้ร้านแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ยขวาก็มี
โอ้ยติดเดี๋ยว ตรงไหน
ตรงล่างโดม
ไปชุบหน่อยพี่ไปชุบหน่อย
ขวา
อ๋อเห็นแล้วข้างใน
มันขึ้นดาดฟ้าตัวหนึ่ง เฮ้ยเอฉีกขวามาเต็นท์แล้วเอขวาเต็นท์เพื่อน
ดาดฟ้าดาวดาดฟ้าดาวดาดฟ้าดาว
วิ่งกลับมันวิ่งกลับมันวิ่งกลับ
สวย
ดาดฟ้าดาวซ้าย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 
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
แป๊บ
<laughs> ย้อนเออยู่เต็นท์เอ
ซ้ายไงวะพี่มองไม่เห็น
ข้างๆรถข้างๆรถบรรทุกพี่ข้างๆรถบรรทุก
โดนปะ
โอเค
ไม่โดน
มุมผมมันไม่ออก
นี่ไง นี่ไ
ไว้
ข้างรถบรรทุกไม่เห็น
งนี่ไง
เข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่จอดรอให้ไอ้เหี้ยโคตรนิ่มไอ้สัตว์
ใครลอย สวย
เราเป็นใครวะ
มันโดดเหรอ
อืม
โดดเอาฮอ
ตายแล้
อ่ะพังนะพังนะไอ้สัตว์
ว ฟังนะสัตว์
ก่อแตก
นี่ไง
โดนโดนสัตว์
พอไปไหนแล้ววะ
เปิด
นี่ไงรถร้าน
แดงเออ
อุ้ยอุ้ย
แบบไอ้
อุ้ย
หยอก
ข้างหน้าปะเนี่ย
เฮ้ยมันยิงเราเหรอมันยิงเฮ้ย
เอ้า เฮ้ย
ขวา
ไอ้เหี้ย
ขวาข้างบน
ใช่ปะ
สไนสไนหลัง
แฮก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 เลย
ข้างหลังข้างหลังสไนไอ้ข้างหน้าแฮกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งยิงทะลุ
มันแฮก
<laughs>
มันเห็นหมดอ่ะไม่เอาแล้ว
เทนมีเทนมี เทนดาดฟ้ามีด้วย
ฮะ เหี้ยเหี้ยนะครับไม่มีคน drop มาอีกพี่
เห็นเหรอเนี่ย ไอ้เชี่ยมันมีคนลงมาเอาโหลดแล้วไม่ยิงกู
มันไม่รู้เนี่ยว่าเราขึ้นมามันคัตเตอร์อัดอยู่
ยาดีเท่
เฮ้ยหลังพี่เจมส์ ตรงที่พี่เห็นมัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ไอ้เท่ ผมกริบ ไม่ถึงพี่
เอาไปดี
อุ้ยไอ้เหี้ยมันคมเนี่ย
แตก
มันคม
ผมหรือแฮกเอาดี
ครับพี่ กลัวหลังขึ้นว่ะ เฮ้ยหลังมา
ก่อแตก
พูดยังมันทันขาดคำเลย
ก่อแตก
ๆโอเคเราแตกไปแล้วเราแตกไปแล้ว
ตรงนี้
อย่าเอาเลยไอ้สัส
ไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะแล้วมันไม่มีเกาะ
ท็อปไปเลยท็อปไปเลยที่เหลือค้ำอยู่นี่
ล็อกให้ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
ดาว
สวย
เชียโดนระเบิด ผมมากไหมสัตว์ผมมากไหม
ตายแล้วตายแล้ว
เอาไหนเอาไหนเอาไหนเอาซีใช่ไหม
ยืนคนละตึกเลย เข้านี่พี่ใช่ใช่ใช่
โอเค
ยืนสองเนี่ยยืนสองอันเนี้ย ดักไป โดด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 
โดดแล้ว เจ็บ
น็อก
ดาว รอเล่น มันจะคมเกินไปแล้ว
มีตึกนี้ด้วย นี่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  ในบ้าน วอลแบงแม่งวอลแบงแม่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงรถมีรถขาวรถขาว
เฮ้ยวอลแบงเข้าไปเลยมันไม่มีเกาะ
วอลแล้วอู้
เฮ้ยระวังบนดาดฟ้าดาดฟ้า
ดาดฟ้ายังเหลือยังเหลือ พี่เติมก่อน
ดาดฟ้าน็อก มันวิ่งออกไปแล้วนะไอ้ตรงเนี้ย วิ่งย้อน
เจ็บ
เกาะแตกน็อกน็อกน็อก
เจ็บอยู่ เฮ้ยข้างล่าง
เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างตรงร้านค้าตรงร้านค้า
เจ็บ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 มันจะวิ่งรีบไปชุบเพื่อน
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เอ้า T2K
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อไม่พูดเยอะดิ
ดักได้โซนเราอย่าน็อกพอ
นี่แหละนี่มุม พี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้มุมหลังเลย
เกาะเกาะเข้าเกาะเข้าเกาะ
แป๊บนึงเอาเอพี่เปลี่ยนลูกโคตรนานเลยวะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มาขวาแล้วมาขวาแล้ว
กดตายไปตัวหนึ่งไอดีสวยหมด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 
ว้า
ยืนอยู่กับใครวะ
เฮ้ยมีรถมาอยู่ปั๊ม
เฮ้ยทำไมปีนไม่ได้วะ
เฮ้ยรถซ้ายรถซ้ายวิ่งผ่าน
เอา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 
จอดลง
เฮ้ยเย็ดเข้
ล่าง zipline อยู่ล่าง zipline
พี่โดดผิด ดาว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 
เฮ้ยใครตกวะ
พี่ตกพี่ตก
ระวังนะมีเพื่อนมันยิงมาด้วย
โอ้ยล่วง
อ้าว
เลย
ตาย
แม่งจะกระโดดยืนขอบไหมพี่
เอาเดสไปเลยไป
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
ดาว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 ข้างบนดาว
เจ็บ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 สวย
สวยพี่
มี
ข้างล่าง
อีก
พี่
ดาวดาว
สวย
ชีดอ๋อชีด
แหละแหละ
โอเคชีด
โอเคทำเลดี โอ้ยยังตอมร้านค้ากันอยู่3
มาแล้วมาแล้ว
4 ตัว4 ตัว4 ตัวตอมร้านค้า มันจะเอารถเหรอ
เออ
มันไล่วง
เอารถยิง
เอารถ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 
น็อกน็อกน็อก
เอาแล้ว
มุมพี่ยิงไม่ได้เหรอ
เน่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 
สวย ตัว3 ตัวรอวิ่งโล่งเลย
ก่อแตก
ขี่รถ
รถดับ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 
รถระเบิด
น็อกรถน็อก
พี่เจมส์โอ้ยไม่มีหน้ากากว่ะพี่
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยพี่
ไม่มี
เฮ้ย มันยิงในวง
วิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โทษทีแบบพี่เก็บ ได้ปะคานเข้ามา
ไม่ได้พี่
โอ้นิดเดียว
จะถึงแล้ว เสือกมีคนอีก
เก็บเข้าคุก
ไปวงดีกว่า ตาย
มีฟูลโหลดป่ะครับ
มี มันโดนรับแล้วนะไอ้เฮียนั้นน่ะน่าจะตายไปแล้ว
สุดท้ายนะเก็บมา
พี่
ได้กระสุนครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาแชมป์เนี่ย
เฮ้ยมีกรอบปะขอกรอบหน่อย
ได้พี่
เหลือ3 แผ่นปะ
มาพี่อ่ะ
ติดตัวพี่
เอาแบ่งๆกันใช้ไปก่อนพี่
สั่งไปเนี่ยได้เอาตัวหนึ่งไปพอดี
พอแล้วเต็มละ
เก็บคืนเก็บคืน
<laughs>
กลับไปชกด้วยกู
จะโค้งแล้วเมื่อกี้
เนี่ยใครเคาะกูมาเนี่ยมาจากไหนซ้ายพี่ว่าเจอนะซ้ายพี่
อยู่นี่ปะวะ อุ้ย
เฮ้ย
ว่าเจอนะ
อุ้ยอุ้ย
อย่าน็อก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 
โอ้โห
มุมพี่ปิดพี่ยิงช่วยเอกับท็อปไม่ได้ตรงเนี้ย
เฮ้ย
โอเค
ลองดาวแม่ง
หน้าพี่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 
ดูสิก็
ขอบวง
อย่าเสียเกาะ
เนี่ย
เยอะนะเยอะนะตรงนั้นอะ
แล้ว
เสียเกาะว่ะ
เฮ้ยมันยิงแปลกๆว่ะ
เออเอาแม่งดูโอบมันด้วยท็อป
เดี๋ยวรอมันวิ่งมันต้องวิ่งมันต้องวิ่งรอมุมเนี้ยมุมเนี้ย
ดาว
ที่ไหนวะ
ยิงกูเหรอมึงอะยิงกูเหรอ
ทำให้พี่
อยู่เนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
มึงอะ
ผม reload นะพี่เจมส์
เค reload เหมือนกัน
เอกูไม่มีเกาะให้นะ
อู้เหี้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะสองคนนั้นอะ
ยิงแปลกๆอ่ะ มันยิงแปลกๆอ่ะ
เออยิงแปลกๆอ่ะต้อง
เนี่ยซ้ายดูช่วยผมได้ปะบนเนินนั้น
ลงมาดูหน่อยพี่มันน่าจะ hack อ่ะ
ดู
ไม่มีใครโผล่เลย
ระวังขวาด้วยขวามี
ก็แตกสไนตรงนี้
สไลด์ไปก็ไม่โดนว่ะ
เฮ้ย hack เลยเนี่ยไอ้ท็อป
แฮกแฮกแฮกไอ้เหี้ยแฮก
hack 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 ยิงลงมายิงลงมาข้างบนอ่ะเฮ้ย ยิงลงมาทางไอ้ท็อปหน่อย
มุมปิดอ่ะ
แฮกแฮกแฮก
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ทางขวาหนักมากตอนเนี้ย
ที่กดอยู่ไอ้ต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
แฮกดาว
ไม่มีหน้ากากว่ะ
พี่ก็ไม่มีพี่ต้องถอยว่ะ
หน้าผม โอ้ยหน้าผมจะน็อกแล้วพี่ใต้ถ้ำเลย
ว่าแล้วในถ้ำมี
ไม่ได้วะขวายิงมาไอ้เหี้ย
โอ้เจอแฮกตัดว่ะ โอ้ยแฮกแม่ง จะดีอยู่แล้ว
โอ้โห
อะไร เดินตัดเขาเฉย
2-1พี่เจม ได้อยู่นั่นไง
เรียบร้อยเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนพี่ไม่ต้องเปลี่ยน
มีตันพี่มีตัน
ศูนย์ยิงได้สองตัวอยู่พี่
สวย
ได้สวย
ค่อยใจเย็นพี่เออ
สวยพี่สวยหันแหละ
ตัด
เย
สว่ย
แจ๋วว่ะ
โอ้ยเหี้ยถ้าไม่มี pro ตัวนั้นนะไอ้เหี้ยมันจะง่ายกว่านี้เยอะเลย
โอ้โหมึงอะเกือบดาวเลยอะมันล็อกอยู่ล็อกมึงต่อเลย
มันไปล็อกใครต่อวะใครวิ่งลง
พี่
เออพอผมหลบมุมเข้าไปปั๊บล็อกนัดต่อเลย
มาวะ เอ๊
ไอ้เหี้ยพี่เหลือวันช็อตอ่ะ
พ อผมสไลด์ลงมาหัวก้มอ่ะไม่ยิงใครต่อ
ใช่
เมื่อกี้พี่ยิงไก่ตี้นี้อยู่ไงไปไม่ได้
ปืนมันแม่ง
ผมลืมไปขวามือผมเดินตัด
เล็งกูมาตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วกู
ขวายิงฟรี
หวานด้วยเว้ยเมื่อกี้
ว่ะ
มีพ่อหนุ่มเบาหวานด้วย
เอาดี
อ๋อ
ชื่ออะไรวะ
เฮ้ยแปลว่าเบาหวานอยู่ทีมนั้นเหรอ
ใช่ใช่อยู่ทีมนั้นแหละ
น่าจะ ไอที่เรา
อ๋อไอ้สัตว์
ไอ เซนตูซีนะ
โดนทนายกูไปดิเฮียร้องเลย
สวยครับสวยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครหัวห้องวะ
พี่
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.